สวัสดีค่ะ พวกเรา G twenty ค่ะ
ค่ะทิชาค่ะ
แคทค่ะ มิวกี้ค่ะ
นิวเคลียร์ค่ะ
ม็อกค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ค่ะพวกเรา G twenty ก็ได้ออกซิงเกิลแรกออกมาแล้วนะคะ ชื่อว่า Don't Worry นั่นเองเนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรคะมิวกี้
ค่ะเนื้อเพลงนะคะ สไตล์เพลงก็จะเป็นเพลงแนว pop dance นะคะ ส่วนเนื้อเพลงเนี่ยเชื่อได้ว่าโดนสุดๆเลยนะคะสำหรับสาวๆ เพราะว่าเนื้อเพลงเนี่ยก็คือเราอ่ะเป็นสาวๆ เป็นตัวแทนสาวๆ บอกหนุ่มๆว่า don't worry นะคะ เพราะว่าเราจะออกไปเที่ยวก็คือ เราบอกว่าเราจะไปปาร์ตี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ต้องห่วงจะทำตัวดี แต่ว่าเพลงเนี่ยอาจจะมีหักมุมนิดหน่อยเราต้องไปดูตอนท้ายนะคะ ว่าจะเป็นเด็กดีจริง ๆ หรือเปล่าค่ะ
ค่ะสำหรับ เอ็ม วี ของพวกเรานะคะ ก็บินไปถ่ายถึงประเทศเกาหลีเลย ได้ทีมงานจากที่ทำ Super Junior Girl Generation นะคะ รับรองว่าอลังการสุดๆเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝาก
ค่ะก็อยากจะฝากซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ G twenty Don't Worry ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอเพลง Don't Worry ของเราได้ที่ Virgin นะคะ อย่าลืมค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับดาวน์โหลดนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหกหนึ่งสี่ดอกจันสองแล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดทั้งลิงโทน เอ็ม วี teaser ของพวกเราได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารของพวกเราทางเว็บไซต์นะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ขีด มิวสิก ดอท คอม นะคะ ก็จะมีตารางคิวของพวกเรา มี teaser เพลง มี เอ็ม วี ให้ดูด้วยนะคะ นอกจากนั้นใน Facebook หรือว่า Twitter นะคะ ก็สามารถเข้าไป search ได้ค่ะ เขียนคำว่า G twenty ค่ะ ค่ะ
ค่ะฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมติดตามค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย
ขอเยอะๆนะ
ขอเพลงมาเยอะนะ
อยากติดอยากติด top สิบ